สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ของร้านเบนซ์ออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กโหลดนะครับ มีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ มีรุ่น บี สิบ กับรุ่น เอ อี ซี หกสี่เก้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด หนึ่ง ยู นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาด หนึ่ง ยู นะครับ เบรกเกอร์ที่ให้มาก็ หกสิบสาม แอมป์นะครับ เออ หกสิบสาม แอมป์ แล้วก็หน้าจอดิจิตอลนะครับ แสดงไฟทั้งหมด สี่ step นะครับ สี่ แบบ จะแสดงโวลต์นะครับ แล้วก็แอมป์นะครับ แล้วก็วัตต์ แล้วก็เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้ แสดง สี่ step นะครับ เบรกเกอร์คุมด้านหน้านะครับ หนึ่งตัวครับ ตัวนี้จะเป็น main หลักนะครับ คุมทั้งหมดนะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ชาร์จให้นะครับ มีทั้งหมดให้ สอง ตัวนะครับ ไฟ ดี ซี ห้าโวลต์นะครับ สอง แอมป์ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีลูกปลั๊กให้ทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ตัวนะครับ ลูกปลั๊กให้ทั้งหมด แปด ตัว แล้วก็ไฟโชว์นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ทางร้านก็ขายอยู่ที่ตัวละ สองพัน นะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับตัวเล็กนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ เป็นรุ่น เอ อี ซี หกสี่เก้า นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนหลักนะครับ เมนหลัก หกสิบสาม แอมป์ แล้วก็เมนย่อยนะครับ ตัวละ สามสิบสอง แอมป์ นะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนะครับ แยกอิสระนะครับ ตัวนี้แยกอิสระ แยกอิสระ มีปลั๊กให้ทั้งหมด แปด ลูก แปด ลูกปลั๊กเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ชาร์จให้เหมือนกันนะครับ สอง พอร์ต ดี ซี ห้าโวลต์ สอง แอมป์ นะครับ ก็จะเป็นจอนะครับ จอดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ครับ ออกแบบมาทันสมัยนะครับ แสดง แสดงไฟนะครับ แสดงไฟเข้าว่ากี่โวลต์นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นนะครับ power plug ให้นะครับ power plug มี power plug แถมให้นะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คู่กับด้านหน้านะครับ ทั้งหมด สิบหก ปลั๊กนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ทั้งหมด สิบหก ปลั๊ก แล้วก็จะมีไฟโชว์โวลต์เหมือนกันนะครับ โชว์ ไฟโชว์ว่าไฟเข้าไม่เข้านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับตัวใหญ่นะครับรุ่น เอ อี ซี หกสี่เก้า นะครับ ขายอยู่ที่ราคาตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด นะครับ ร้านเบนซ์ออดิโอซาวด์อำเภอสุวรรณภูมินะครับ สวัสดีครับ